ข่าวด่วนครับข่าวด่วน
ค่ะ
ไฟไหม้บ่อนปอยเปตคำถามก็คือบ่อนปอยเปตมันมีหลายบ่อนบ่อนไหนครับ
ค่ะ เขาบอกว่าเกิดเพลิงไหม้ที่โรงแรมแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้แอนด์คาสิโนในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือบ้านเราค่ะ อืม
บ่อนแกรนด์ไดมอนด์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาใช้ชื่อว่าโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์เออ
เออ อันน่าลงละบ่อนเถอะ
<laughs>
โอ้ย
เขาเรียกโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์น่ะอืม
เอ อ เอาเป็นว่าไฟไหม้ที่บ่อนแกรนด์ไดมอนด์ในปอยเปตเข้าใจว่าชื่อคุ้นๆนะไม่แน่ใจว่าเป็นของคุณวัฒนาอัศวเหมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่รู้แต่ที่รู้นักพนันเป็นคนไทย
คลับคล้ายคลับคลา มันแง่แง่อยู่แล้วล่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็บอกนักพนันเป็นคนไทยอ่ะ
แง่แง่อยู่แล้วเห็นบอกว่าขอรถกระเช้าทางฝั่งไทยไปช่วยดับไฟใช่ไหม
ใช่เพราะติดอยู่บนดาดฟ้าอาคารสูงนะคะ มีประมาณห้าสิบคน
ขอรถกระเช้าไปช่วยดับไฟและไปช่วยและไปช่วยรับคนที่ติดอยู่บนดาดฟ้าลงมาด้วย
ใช่ค่ะ มีอยู่ประมาณห้าสิบ
โอเค
คนค่ะ
โอเค
ที่สำคัญเบื้องต้นรายงานอย่างไม่เป็นทางการคาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยสามรายบาดเจ็บจำนวนมาก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนไทยที่เป็นนักพนันนะคะ
โอเคโอเคแม้เสียดายนะบิ๊กเจ้าแถลงข่าวทั้งทีมันอึงเอยเกินไป
อืม